ธนาคารพาณิชย์ของบ้านเราประกาศผลประกอบการไตรมาส 1 ของปี 2567 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีกำไรรวมกันทั้งสิ้น 63,959 ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้น 4.49% ถ้าเทียบกับไตรมาส 1 ของปี 2566 นะคะ เรามาลองจัดอันดับดูกันหน่อยนะคะว่า 10 อันดับธนาคารที่มีกำไรสูงสุดในไตรมาสแรก มีธนาคารอะไรกันบ้างค่ะ
ธนาคารที่มีกำไรสูงสุดอันดับหนึ่งคือธนาคารกสิกรไทยทำกำไรสูงสุด 13,486 ล้านบาท ถือว่าเพิ่มขึ้น 43.65% จากไตรมาสก่อนหน้านี้ และเพิ่มขึ้น 25.55% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน สาเหตุหลักก็มาจากการเติบโตของรายได้จากการดำเนินงานสุทธิ การบริหารจัดการค่าใช้จ่ายอย่างคุ้มค่า และการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ส่วนสินเชื่อด้อยคุณภาพต่อเงินให้สินเชื่ออยู่ที่ระดับ 3.19% อันดับ 2 คือ SCBX กำไร 11,281 ล้านบาท บริษัท SCBX จำกัดมหาชนมีกำไรสุทธิในไตรมาสที่ 1 ของปีนี้ เพิ่มขึ้น 2.6% จากปีก่อน โดยมีรายได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น 9.7% เป็นผลจากการขยายตัวของส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธิ และรายได้จากการลงทุนที่เพิ่มขึ้น ส่วนสินเชื่อด้อยคุณภาพณสิ้นเดือนมีนาคม 2567 อยู่ที่ 3.5% ปรับตัวขึ้นเล็กน้อยจาก 3.3% ในปีก่อน อันดับ 3 คือธนาคารกรุงไทย กำไรสุทธิจำนวน 11,079 ล้านบาท ถือว่าเพิ่มขึ้น 10%จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ส่วนสินเชื่อด้อยคุณภาพต่อสินเชื่อรวมเท่ากับ 3.14% อันดับ 4 ธนาคารกรุงเทพ กำไรสุทธิ 1,524 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 18.7% จากไตรมาสที่ 4 ปีก่อนหน้านี้ โดยรายได้ดอกเบี้ยสุทธิลดลง จากค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยเงินรับฝากเพิ่มขึ้น ส่วน NPL ratio อยู่ที่ 3% ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนและบริษัทในเครือ มีกำไรสุทธิ 7,543 ล้านบาท ลดลง 13.1% จากไตรมาสแรกของปีที่แล้ว โดยมีปัจจัยหลักมาจากการตั้งสำรองที่เพิ่มขึ้น ภายใต้นโยบายการบริหารความเสี่ยงที่ระมัดระวัง ส่วน NPL ratio อยู่ที่ 2.69% TMB ธนชาตรายงานกำไรสุทธิไตรมาส 1 ปีนี้ 5,334 ล้านบาท ปรับตัวดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านี้ ทั้งยังสามารถลดหนี้เสียได้อย่างต่อเนื่องมาอยู่ที่ 2.56% ส่วนอันดับ 7 ถึงอันดับ 10 นะคะ มาดูกันค่ะ อันดับ 7 ก็คือ Tisco อันดับ 8 คือ KKP อันดับ 9 คือ CIMB ไทย ส่วนอันดับที่ 10 คือ LHFG หรือกลุ่มธุรกิจการเงิน Land and House